สบายดียามเช้าๆมื้อนี้ก็เฮายังอยู่ที่ภูสางแฮ เฮาอยู่ที่ห้วยมะแขวง ห้วยนี่มันตกใส่เซซัมซอยคือกันแต่ห้วยนี่ก็ ตกใส่เซเซซัมซอยทางเมืองพระลานไส้
เพิ่งว่าเลย จากผู้ชาวนี่ จากผู้ชาวขี้ดื้อ
จักหน่อยแหละ เฮาสิได้ไปยามมองจักหน่อยกินกาแฟก่อน
มีเฟ่กัน มีใส่เลย
ถ้วยถ้วยกินกาแฟเพิ่นกะ <laughs> อันนี้ คืออันนี้คือบนนอนเบาไก่กับพ่อครัวเพิ่นพากันขามมานอนฝากเบื้องนี้ ใช่ใช่ไม่ไม่นี่มันจะมาขามแล้วหมดเลย พาทุกคนมาเบิ่ง มองแคมบอลนี่นะถือหรือบ่ มีถืออยู่แต่บ่ร้ายได้มองนี่ได้ ถือปลาใหญ่ก็มี มองมองน้อยแต่ถือปลาใหญ่ นั่นดิตัวหนึ่ง แล้วบัดนี้เฮาสิยามเบิ่ง อันนี้นะว่ามันถือหรือบ่ ใส่ปลาไว้ในมื้อคืนนี้ แคมบอลเลยนะใส่กะนะ เพิ่นนอนอยู่หันพ่อบานนอนอยู่หัน ยามเบิ่งถือบ่ โอ้ถือตัวหนึ่ง ถือได้ถือได้ เออถือตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่ง ฮะถึงตัวปักใหญ่หนึ่งแกะงาออกดู
แน่นี่เด้อแน่นี่เด้อ เข้าไปพัด
อ่า
ลุกอยู่เลย
ถึงตัวหนึ่ง
เขาก็ได้ได้มา
อันนี้พอบาทลงยามอีกอันหนึ่งอยู่นี่
หัว
หลายโตกันเลย โอ้ยตัวเล็กสิเนาะ นี่ ยังไปทื่ออยู่เนาะ
ถือบ่
โอ้ย
ตัวใหญ่นะ
น้อยแล้วไปเสื้อไปเสื้อเมื่อกี้
บ่แม่นมันเป็นในคนยามอ่ะนะ
ไป
<laughs>
เยอะ
โอ้ตัวใหญ่
อันนี้บ่ถือกนะ อันพอบานยามนี่บ่ถือกเป็นเป็นในคนยาม <laughs> แล้วบัดนี้เฮาสิได้ไปยามมอง ยามเบ็ดกับมอง ไปอยู่สี่คนนะมื้อนี้ไปยามมองทางนี้ก็อยู่นี่ถือปลาตัวใหญ่ได้อยู่หั่นได้
โอ้มาตัวใหญ่เนาะ
อืมปลาใหญ่ถือมองหน่อย
พอเลย
อืมปลาใหญ่ถือมองน้อยยังวะ
วันนี้ถือมาน้อย
อืม
โอ้ วันนี้ถือมาน้อย
อืมฮะมันมันพันเอา
เลย
มันเกี่ยว
ย่านน่ะว่าอีลงก็ไม่ลงเนาะ แล้วมันลงเสีย อืม
เห็นพระเอก
มองยังอยู่สี่ด่างกูคะแนนลงกว่า
อืม
มาฟ้าดึงเขา
ฟาดึงเข้า
อืม
อืม ฟาถือก็พืชมาเลย เด้ อ่า
ไปเมื่อเล่นนะ
ไอ้โตประมาณเบิ่ง ที่ปลาย
สามโต
อืมสามโตนั่นหลายใช่ คนปีกเนาะ
คือพ่อได้ จากโตก็สิบแปดโตนี่แหละ บ่ถือไปได้นะเพราะว่ามื้อแรกสิบ่ได้ใส่แลดังนี่นะ
มันมาทึก
ของแล้วเขาก็มายามเบ็ดบัดนี้ ยามเบ็ดแล้วก็ยามมองอีกซองดางจักถือหรือบ่ได้เบ็ดกะ ส่งแล้วบ่ถือสมอยสมิงอยู่ <laughs> ฮะ เอาหอยใส่บ่ถือดอก
บอกก่อนแล้วเขาบ่ทึก
อืม คันถือก็เห็นล่ะฮะ
โอ้สิเบ็ดจักดังซื่อๆ
อ่ะ มันบ่กินมันบ่กินเบ็ด
อืม ซื้อเลยซื้อเลย
นี่มองติงยึกๆอยู่นะ
ติงมันก็ซื้อละติงนะ
อืม บ่แม่นน้ำน้ำผัดมันติงบ่
เออ เอ้า มันหอนบ่ หอนไหม
อันจับยังยังมึงดูนะมีปลาถืออยู่บ่
โอ้ทำไม
ปลาฟ้า
โอ้โห ฝ่าฉันเอาก้น ไปใช่ไหม นะ กับบอนมันอยู่นะบ่ <laughs> คุ้งเลยเนาะ แม่นพี่เหรอ นั่น
นอน ตื่นตาตื่นใจ
จากอีสังไม่ เด้
สามตัวถือกะ
อืมเออเออ เด็กเด็ก ป่าไม่ไหม้ทั้งหมดเลยเนาะ
เออปลาถือเสานี้
โอ
ถ้ามันยามสวายก้ว่านี้จะกระถือบุจัก
นะ เออว่าเฮา มายามสายคือวันนี้นะป่านะ
เมื่อวานนี้ยามสวายได้สะ
อืมนะ นะป่านะ ทำนี้แหละเนาะ ป่าเด็กนะ นะ <laughs>
ลอยขึ้นไหม หรือว่าคอยคอยจะไล่มากก็ได้คอยสีสาวสามมาร่วมหมองเดียวเลย เดี๋ยวเด้อแล้วก็แล้วพยายามมองดาง ดางหนึ่งอยู่วางเลิกนี่ อย่างอีกสองดางอยู่จักสิถือหรือบ่นะมองกะ เห็นบ่เบ็ดนะเด่นนี่ บ่ถือดอกเบ็ดนะเอาหอยใส่นี่นะ
โอ้ยัง ก็ก็ก็
ห้องสุด
ดึงเข้าหูคือซีเมนเอียน
แม่เนาะ
แน่
ดึงมาดูเมาอยู่
<laughs> ลุ่นใจยังปลาฟ้าบ่ ถือและถือนะจักยังถือ
ถือเหรอ
เทส ขาดปุด
ตาคือลงโลได้ป่ะนี่
หืมไฟบุกบิกบุกบิกขึ้นมาเลย
อืม
แต้ว
อ่า อ่า
บ่ถือ
มีถือเนาะ
รุ่นเด้รุ่นเด้เต็มที่
แม่บอกอันเอ็นรุ่นมอง
รุ่นมองใหญ่นะว่าสิถือหรือบ่ เบ็ดนี่บ่ถือแล้วมื้อนี้นะเบิ่งอาการละ บ่ได้กินย้อนดอก นะบ่ถือจังอันเลยเบ็ด
ชื่ออะไรวะตะโก
มีโตที่ตัวนี้
ดึงเข้าหูอีกแล้วตัวนี้กะถือบ่
บุญโอ้
เออมันเขาหูเนาะ ทีนี้เนี่ย เอ็นกินแต่มันรูดเนาะ
อืมอันนี้ก็เอียนคือกัน ยังบ่
มิด
ยัง
อืม
โอ้ย เดี๋ยวมาหอดมอง มองนี่กัด ถือแต่ขี้เนื้ออันนี้มองนี่กะ ใส่มองอยู่นี่นะมองอันนี้ถือปลาซองโต กูแล้วล่ะ
มาไว้ดังนี้
พอแต่ได้
ไว้นี่ไว้นี่
ปิ้งกินอยู่ดอกมันนี่
ไว้นี่
ปะวันนี้เข้ามาจากเอา ไปบัดนี้ไปยามดังนาอีก
มีจะกลับขึ้นแล้วมันนี่
ญาติ
ไม่มีเหตุ ลงขึ้น
<laughs> นั่นนั่นเบ็ดนั่น
เขาไม่ไปเหรอมันทึกปลาเขาไป
ถือ
มาลงนี้ก็ได้ขึ้นทางก็ได้
<laughs> ญาติแล้วนะ
ถือป้าได้
มานี่ถือเอียนอยู่ตัวหนึ่งนะนี่ ตั้งแต่ยามเบ็ดมานี่ฮะก็ถือตัวเดียว นี่
นี่
ถือเอียน
โอ้
เอาเหยื่อหอยใส่ถือห้าก็ถือเอียนตัวเดียว ถือตัวเดียวปลานี่กะ ถือเจ็กโตอยู่หันนะ สองบ่
เดี๋ยว
โอ้ยถือตัวเดียวเถอะ
มองบักใหญ่ถึงปลาตัวเดียว
สองโต
นักสลี
เชื่อมใหญ่
ว้าว
โอ้ แม่นปลาขาวบ่ ใหญ่อีหลีได้ตัวนี้แต่ปลาเชื่อมนะคือยามเบ็ดกับบ่ถือนะบัดนี้ ถือเอียนตัวเดียว อาจจะเป็น ย่อนเหยื่อบ่หรือแน่ได้แหละ เหยื่อหอยคมงมเอาน้ำแถวนี้แหละเหยื่อก็ ยังอยู่นี่เบ็ดสองอัน อยู่เทิงอยู่เทิงนี่ก็เป็นวังใหญ่นะอยู่นี่ก็ พูนทางเข้ามาแต่ผู้บอนเขาอยู่หลุมผู้ แต่เลาะขึ้นมานี่ก็อยู่เทิงนี่ก็เป็นวัง วังยาวเติบ เรียบร้อยมานี่เฮายามเบ็ดยามมอง เบ็ดก็ถือเอียนตัวเดียว มองเออมองพอได้กินอยู่มอง เฮาก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้ ไปเอามองใส่กระสอบแล้วก็เมื่อ มองดังนี่ก็ถือปลาอยู่สองโต ถือปลาเสือบใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาน่ะตัวหนึ่ง โอ้ทีมงานเฮา เฝ้าปลาอย่างพ้นหลัก <laughs>
มีคนเพิ่งรัก ยันลิงลักลิงท่านี้ลิงลาย
อืม
ต้องเฝ้าเลย
มันเอาขึ้นปลาใหม่หืนแล้วแล้วเนาะ
อืม
ปลาลายสามสองโตพวกถือมองนี่
เดินตามเลย
<laughs> แล้วก็แล้วมื้อนี้เฮามายามมองยามเบ็ด ได้พอได้กิน ได้บุหลวงบุหลายดอก แล้วเฮาก็ได้มาฮอดบอนเฮาบัดนี้ จักหน่อยแหละเฮาสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หลังจากที่ยามมองมาแล้วแล้วก็สิไปยามเบิ่งบังโลอีกอันหนึ่งนะอยู่หลุมพู ยังทันได้ยามอีกอันหนึ่งนะ ยามแล้วแหละสอง ยามแล้วแหละสองอันยังอันหนึ่งอยู่หลุม ไปยามอันนั้นบัดนี้ คือบังโลเฮาอยู่หันอันหนึ่ง เฮาสิได้ลงไปยามบัดนี้ แต่ว่าบ่ฮู้มันสิถือหรือบ่นะอยู่หันบังโลเฮา
แต่ยามนู่นยามแป๊บนู่น
โอ้คือถึกแต่หนูแดงตะพาน
อ๋อ
ได้แต่หนูแดงบ่ถือ
โอ้ย
ถือบ่หลายถือน้อยเดียว
สองสี่ห้าโต
ขี้โต บ่มีหนูหวายกระแตก็บ่ถือบ่มีเลยตรงนี้
ปลาเฮาได้มื้อนี้ได้บ่หลายนะได้บ่ซ้ำว่านนี่ แต่ก็พอได้กิน โอเคละ เสียงยังได้ตกใจหมด <laughs>
ไปสืบ
ยาก
มื้อนี้ก็เฮ็ดปิ้งปลาอีกนะ
ปลา
ปิ้งปลากับตำบักหุ่งมื้อนี้
อืม
เมนูเฮา
ปลาตำหุ่ง
มื้อนี้เฮาเฮ็ดปิ้งหนู แล้วก็ปิ้งปลา กินกับตำบักหุ่งมื้อนี้สิตำบักหุ่งนำ
นะ
มื้อนี้เฮาสิย้ายข้าม
บ่ถือบ่หลายนั่นกัน
บ่บ่ถูก
ถือหลายเดียว
เออ มื้อนี้สิย้ายข้ามไปกินอยู่ฝากนั่นแหละเพราะว่าอยู่นี่มันแดด แดดแดดหอดแห้งอยู่นี่นะเพราะว่ามันแปดมันบ่มีกกใหม่ สิขามไปอยู่ฝากนะ
ผ้าพ่อนะ
อาหารเฮา ปิ่งหนูปิ่งปลา
มีครบ
อันนี้ยังบ่มีบอลปิ่ง อย่างอยู่เทิง นี่เฮาสิมาเฮ็ดตำมะฮุงมื้อนี้ บ่มีแนวเสาะนะเอาผ้านี่แหละเสาะ โอ้มะฮุงก็สุกละ มะฮุงนี่ก็เริ่มเรื่องเลยนะ ข้างในมันเหลือง เอาสิตำกินกับปิ่งปลามันนี่ปิ่งนูน้ำ
ท่านสายเขียวเขาอยู่ในสายเขียวนะ สายเขียวสายเหลือง
เหลืองเลยนะ
โอเคเลยทุกคน ว่า ฮ่าฮ่าเลย เอามักทานังเจ้าสาวก็ ทานังจับแก้วเจ้านะเอาไปไปตะมอดอยู่
กินกับปิ่งปลา ปิ่งปลาอะไรกะ เออหน่วยมันบ่ได้เอาไปหวานแทนเนาะให้มันบางทีมันเกิดเนาะ
บอ ว่าอย่างนี้ไม่ได้
รอนี่ตำมะฮุงแต่ใส่มะเขือนำนะ สูตรสูตรใหม่
มันต่อไปจะหน้ามันจะมีพบ
ความเพิ่มบ้างความ
เอาบ่เฮาว่ะ
ใส่ละ ใส่มะขามใส่มะเขือ ตำมะฮุงกะ บ่ได้ตำนะ เพราะว่า มันตำใส่นี่ก็บ่ได้ มันสิเต็ม
อืม
ใส่แน่นี่แหละ ล่นเอาบ่ได้ตำเอาดอก
มีประเทศมันเนาะ ที่นี่
ทำเรื่องนั้นมัน
นี่แซ่บโลกเขาตำนะ
อืม
<laughs>
ขล้นไม่ถึงตำ
บ่แม่นตำดอก
ขล้นมังพุ่ง
<laughs> เหี่ยมันละ ซิมเบิ่งนะ อื้อหือ เผ็ด <laughs>
เราหูเรื่องเสียบถูกเพชร
อืม
เอาปูบึงเขา
อืมหมดกินข้าวมันกินอยู่เทิงได้เพราะว่ามันห่ม
ตัดฟดเลยไปจ้อย
อืม โอ้ปิ่งปลา
อืม
ปิ่งปลาเสื่อมใหญ่
ตัวใหญ่
อืม กินกับตำหงปิ่งนูน้ำ ไอ้เยี่ยม
นี่
เรื่องเรื่องมากเนาะ
อันนี้คือปิงนู
อ้าวปิ้งปลาได้แล้วปิ้งปลา
ได้แล้วเอามา สุดยอดเลยปิงนูกับมือนี้
เขาจะมีกินหนู
บ่กินคอยกิน
อืม
กินนูกินปลา
อืม
เพราะว่าของหมัก
เพราะว่า เพราะว่า จะกินจะกินแต่ว่าแพทย์เขาไม่ให้กิน
ปิงปลาตัวนี้
กินเขาจะกินปลาขาวนะ
กินปลาขาวบ่
อืม
อันปลาขาวอ่ะคอยก็เยอะ
ปลาขาวบ่ ปลาขาวตัวเดียวหนึ่ง หลายคนเยอะแท้
ไม่ได้ผู้อยากบ่
อืม
นี่
คันเจ้าคาร่ำปลาขาวก็ให้คอยกินเสีย
อืม
กินตำหุ่งเอาช้าบ่ใหญ่เลย
อืม ว่าจะปลาขาว <laughs> บ่แม่นปลาเสื่อมเนาะมันใหญ่เนาะ
อืม
จะมันจะไม่ปลายัง
อืม
มีมีต้องอันเซ
ตับหนูอันนี้
โทษนะ
นี่ได้สวยแบบ ตัวใหญ่นี่
กินข้าวนำกันเด้อทุกคน อาหารน้ำมันนี้มีตำหุงปิ้งหนู ปิ้งปลา ปิ้งปลาขาวหรือปลาเสื่อมนี่แหละตัวนี้
ผู้ชม
บก อืม ปลาเสื่อมใหญ่ปลาขาวหน่อย
อืม อืม
พี่หนู
เอาไปใช้แล้วพวกนี้
พอโค้ช่องตรงมาจากกรุงเทพ <laughs> ขายข้อหมูย่างอยู่ อยู่ที่ไหนวะ
บางรัก
เจ็บบางรักนะ
อืม
อืม
ขายแถวบางรักขายของหมูย่าง
เพิ่นกันนี่อยู่บางรักคนนี้เลย
อยู่บางรักหลายปีแล้ว
อืม อันนี้ก็หากะมาแต่บางรัก
ติดโควิดดอกเพิ่นกะ
อืมติดโควิดแล้วก็มา
กักตัวไว้กักตัวสองเดือน
สองเดือนกว่า
ตอนนี้มาได้หาเดือนแล้วบ่
ข้าน้อยลืม พี่เอามุมไปตาย
เอาแล้วก็คลิปนี้เฮาสิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ คลิปหน้าพอกันใหม่
มา มาหมดชุม
ขึ้นยาวมาสวัสดีเออ
<laughs> อันนี้แหละอยู่ป่าจะเคห้าหน่อยหนึ่ง
นี่